วันนี้เรื่องวงการสงฆ์ก็ร้อนพอสมควรนะฮะวันนี้มีเรื่องหลายสงฆ์เลยเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆเอาเรื่องแรกก่อนที่จังหวัดตรังชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเพราะร้านนี้คุณผู้ชมฮะเป็นร้านขายกาแฟปรากฏว่ามีพระมานั่งสั่งเมนูอาหารร้านก็บอกทำให้ไม่ได้พระก็โมโหฮะแล้วหลังจากนั้นก็มีเหมือนจะเป็นเพื่อนพระเป็นฆราวาสหิ้วเอาขวดน้ำขาวมาให้แต่กินแรงเหมือนเหล้าแล้วหลังจากนั้นก็เกิดการไม่พอใจเกิดการทะเลาะกันนี่ฮะตรงหน้าร้านกาแฟมันจะมีคลิปเนี่ยนะฮะที่กำลังยืนเถียงกันแต่คลิปไม่ยาวนะฮะ
ค่ะ
ประมาณสัก5 วิเหตุการณ์นี้ทางเจ้าของร้านก็เลยต้องตามตำรวจเนี่ยนะฮะให้มาระงับศึกเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.รัตภูมิจังหวัดตรัง นี่ฮะดูนะฮะนี่ดู นี่
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
คือตอนตำรวจเนี่ยพยายามจะจับตัวพระเนื่องจากว่ามันจะมีบางช่วงเดี๋ยวลองเปิดเสียงตอนที่ทางด้านของตำรวจเขาพยายามถามพระสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนี่ยนะฮะและตำรวจอบรมพระ
ค่ะ
เนื่องจากว่าถามว่ามาจากวัดไหนเจ้าตัวเองก็ตอบบ่ายเบียงไปบ่ายเบียงมาแล้วอยู่ๆก็พูดว่าวันนี้มีเพื่อนคือไอ้ต่อเนี่ยมันซื้อเหล้าให้กินเนี่ยนะฮะแล้วก็หมดเงินไปกับแก้มประมาณ 1,200 นี่ฮะดูนะฮะนั่งไม่อยู่สุขเลยมีเสียงไหมบางช่วงเดี๋ยวลองฟังนิดนึง
อันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่โดครับผมจ่ายเบียร์ผมกดเบียร์ก็พอเลยผมตั้งกลาง
อ๋อ
ไอ้ตู้บอกเลยผมตั้งกลางแต่ร้านกา
แล้ว ล่วงมาแต่ไหนอะล่วงอยู่วัดไหนอะคะ
มาโยก็โยครับวัดกองกุดโดยไม่รับปัจจัยครับ
อ๋อเหรอคะแล้ว
ผมตามมาเองโดยนี่ไม่มีบาทผมแจ้งสวัสดิ์มาเลยให้บัตรประชาชนมาฝากผมมา
อ่า
เดินตามมาให้มาตามผม
ตามแบบลือนะ
ผมไม่เล่น10 นาทีหรอ
อ๋อ
ภรรยาเขาก็ให้จับนัวไปคุยกับภรรยาภรรยา
เดี๋ยว
หลังจากนั้นไม่ต้องเสียเวลาเอาภาพตอนไปจับสึกเลยครับคุณผู้ชมฮะและเจ้าคณะเมืองตรังเนี่ยท่านได้ว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยนะฮะเพราะว่าเมาแล้วชอบอาละวาดจริงๆแล้วเนี่ยจะพาไปที่โรงพักเจ้าตัวไม่ยอมจนในที่สุดต้องจับใส่กุญแจมือแล้วก็เที่ยวด่าทอชาวบ้านเนี่ยนะฮะสุดท้ายยอมสึกแต่โดยดีไหนลองฟังเสียงท่านเจ้าคณะเตือนหน่อย
ค่ะ
ใช้ไงไม่รู้จักผมได้ตีมั้ง
อาจารย์ไม่ได้มากมายอาจารย์
มันมากเลย มันเป็นก้าวเจี้ยไอ้เจิมเจี้ยต่อกับรัฐนะไม่รู้มั้ง นี่ว่าคุมนาทีไม่ใหญ่อยู่เหรอ
ผมรับอาจารย์มาเลย
รู้เลยว่ารักแต่ถ้าว่ารักเรากันทึกไป เดี๋ยวมาไปจัดการให้เลยอี
นู่น
แล้ว
เมาแบบเดี๋ยวเจอกินเลยเจอกินให้ตายเลยเหรอเดี๋ยว
ตายไม่ตายไม่เดี๋ยวผมไปดึกเนี่ยอาจารย์
ผมรู้ ต้องทึกไม่ทึกฟื้นเลยเมาวันนี้ก็เยอะ
นี่ท่านเจ้าคณะดีมากเลยต้องสึกไม่สึกไม่ได้และถ้าจะกินให้เมาตายเนี่ยก็ต้องสึกล่าสุดให้ดูตอนจับถอดผ้าเหลืองหน่อยสิดิ้นดิ้นดิ้นเนี่ยนะฮะ
ไม่ยอม
นี่ ไหนเอาตอนถอดผ้าเหลืองเลยไปอย่างเร็วเลยเดี๋ยวต้องพักอีกแล้วคนนี้ชื่อว่านายนพดลนะฮะนี่ยอมสึกเปิดวงจรปิดมาหน่อยฮะเพราะล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้วงจรปิดกลับมาเนี่ยนะฮะน้องมิกกนวัฒน์
ค่ะ อืม
เพราะไปสั่งพวกอาหารยำร้านขายกาแฟคุณผู้ชมเขาบอกไม่มีพอไม่มีก็แหกปากด่าเขาดูมาแล้วฮะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เข้าใจว่ายังเมาไม่มาก
ใช่
มาแล้วอ้าวไล่เลียงซิยังไงต่อ
มาถึงก็ขอสั่งเมนูเลยนะคะเมนูที่ตัวเองอยากกินเนี่ย2เมนูด้วยกันแต่เท่านี้ร้านกาแฟ
เมนูอะไรล่ะ2เมนูอ่ะ
2เมนูก็คือหมูมะนาวค่ะ
นี่
แล้วก็ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
กี่โมง 11:27 กินได้ด้วยเหรออ๋อกินได้ยังไม่เที่ยง
ใช่ แต่เขาบอกว่าร้านเรามีแค่อาหารจานเดียวตามสั่งไม่ได้มีแบบนั้น
อ่ะ ต่อมาคุณผู้ชมฮะเพื่อนเอาขวดน้ำขาวมาส่งแล้วก็คราวนี้กินกันใหญ่เลยตัดไปภาพข้างนอกเลยเพื่อนอีกคนนึงเพราะคนนี้คือนายนพดลเพื่อนชื่อสายชน
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะมาแล้วฮะ เดินเอียงมาเลยนะฮะเดินเอียงมาเลยนะฮะ
อืม
ร้านก็รำคาญเหมือนกันนี่ไม่ได้บูลลี่นะดูสภาพสายชน
อืม ค่ะ
นั่งเนี่ยยังเอียงเลยอะ แล้วเอาน้ำขาวกินเขาเรียกอะไรกินคลุ้งมาเลย
อืม
นพดลก็ happy แล้วฮะตอนนี้ ได้ร้านนั่งโจ้กันแล้วกระดกเห็นไหมฮะกระดกน้ำขาว
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็อ้อแออ้อแอหน่อยเห็นไหมฮะกระดกแป๊บเดียวเดินอ้อแอเห็นไหม
อา
เริ่มอ้อแอแล้วนะฮะ นี่หลักฐานที่เราเห็นไหมเห็นไหม นี่
อืม
ไม่ได้กินน้ำเปล่านะฮะเพราะตรวจแล้วเป็นเหล้าแต่ยังโชคดีจับตรวจเยี่ยวไม่ม่วง นี่หลักฐานเลย
ค่ะ
ล่าสุดไปที่เจ้าของร้านหน่อยพอผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามเจ้าของร้านว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าของร้านวันนี้ร้านกาแฟก็เลยเล่าให้ทางทีมข่าวฟังคุณพิมพ์บอกว่าเอาจริงทนไม่ไหวเลยเพราะอยู่ๆไอ้สองคนนี้คุณผู้ชมฮะไอ้คนนึงใส่เหลืองอีกคนนึงเนี่ยมันเอาขวดน้ำมาให้ไอ้คนใส่เหลืองกินแล้วเดาได้เลยว่าเป็นเหล้าเพราะเนื่องจากว่ากลิ่นฉุนมากทั้งตัวของคนใส่เหลืองก็คือในนพดลเนี่ยนะฮะอยากให้สึกเพราะตัวเองเนี่ยสิ้นศรัทธาเลยพอเห็นสภาพแบบนี้ฟังเสียงเจ้าของร้านเปิดใจหน่อยครับ
อา
ว่า มาจากวัดไหน แกก็บอกว่ามานู่นน่ะมา จากอะไรนะสงขลา อะไรสงขลาอะไรสักอย่างนี่แหละเอาแล้วมาประจำมานอนที่ไหน วัดกุฏิใน อันนี้ที่พี่รู้นะ รู้สึกว่าเขาจะทะเลาะกัน เขาขู่กันว่าเนี่ยฉันใหญ่นะฉันรู้จักคนเยอะฉันยิงใครตายแล้วอะไรประมาณนี้คือ ตอนนั้นคือผู้คือนั้นพี่ไม่ได้หยุดการนะ พี่ร้านเสริมสวยเนี่ย
เพราะฉะนั้นคือเจ้าของร้านบอกว่าตอนแรกจะขอเชิญออกปรากฏว่าขู่จะยิง